สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Football Manager สองพันยี่สิบสอง Mobile อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเกม บุนเดสลีกาอีกแล้วนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นเลวาคูเซนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราก็โดนไปก่อนเลยนะครับ เกมที่เราก็แพ้มาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็แบบว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ แบบว่าสามนัดสี่นัดหลังสุดนี้ก็คือ แพ้สามเลยนะครับ ชนะหนึ่งนัดเองนะครับผมแล้วเราก็โดนใบแดงเร็วเลยนะครับ จากโมโมเรลนะครับ ถ้าจะไม่ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็ต้องเอากองกลางออกนะครับผมแล้วก็เอากองหลังมาเพิ่มนะครับ ไม่งั้นมันจะรั่วนะครับผม เราก็ตีเสมอได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่ามาแล้วนะครับสำหรับฮาแลนด์ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังมาเลยนะครับผมต้องมาดูกันว่าจะรักษาต่อเนื่องแล้วก็ช่วยให้ Borussia Dortmund ของเราเนี่ยเป็นแชมป์ได้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เขายิงฟรีคิกเข้าเลยครับอย่างสุดสวยเลยนะครับผม ยิงไกลเกินนะครับผมประมาณ สามสี่สิบ เมตรนะครับผม ยิงได้ไกลมากนะครับ โอเค ส่วนดอร์ทมุนด์ก็ไปต่อแล้วก็ยิง ตีเสมอได้นะครับจากเลเนียนั่นเองนะครับผม การนี้ก็ยิงไปสองประตูแล้วนะครับเป็นตัวที่ยืมมาจากเรอัลมาดริดนะครับเองนั่นเองนะครับผม แล้วก็ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกแล้วนะครับผมเราได้ฟรีคิกนะครับดูที่ว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่าแล้วก็ติดเซฟนั่นเองนะครับผม ก็ยังทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับเสมอกันอยู่สองประตูต่อสองนั่นเองนะครับผม ดอร์ทมุนด์ก็เดินหน้าหาประตูเพิ่มเติมนะครับแล้วเราก็ โดนฟรีคิกแล้วนะครับฟรีคิกนี่คือเสียวเลยครับทีมนั้นแบบว่าตัวยิงฟรีคิกเขาโหดมากเลยนะครับ บาเยิร์นเลวาคูเซ่นนั่นเองครับ ทีมนั้นนะครับ แล้วเราก็ยิงฟรีคิกเหมือนกันแล้วก็ติดเซฟแล้วเราก็โดน ลูกที่สามอีกแล้วนะครับเราโดน สามลูกเลยนะครับ เป็นกองหน้าชาวอิหร่านนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะครับผม เออมาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแผนกันก่อนเลยดีกว่านะครับต้องแก้เกมแล้วนะครับช่วงนี้แบบว่าไม่ดีอะไรนะครับเรา แพ้มาสามนัดจากสี่นัดหลังสุดนี่ถือว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผมเราก็ต้อง แก้เกมพลิกโมเมนตัมใช้เกมนี้เป็นโมเมนตัมให้เราแบบว่าไปต่อได้อย่างสวยงามนะครับเราก็ต้องมารอดูกันว่า จะพลิกได้หรือเปล่านะครับสำหรับ สำหรับแบบว่าเส้นทางการเป็นแชมป์ของเรานะครับดูว่า เราจะพลิกสถานการณ์เราจะกลับมาเป็นแชมป์ได้หรือเปล่านะครับผม ก็มาเปลี่ยนแผนกันเลยนะครับผม หลังสามแล้วนะครับ หลังสามหน้าสองนะครับ ดูสิว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ตีเสมอได้แล้วนะครับ จากเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นั่นเองนะครับผม ทำให้ Borussia Dortmund ตีเสมอบาเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นไปได้สามประตูต่อสามนะครับ แต่เกมยังไม่จบนะครับ ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ จากการแก้เกมของผมจะประสบความสำเร็จสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องมารอดูกันนะครับผม เข้าสู่ช่วงนาทีที่แปดสิบกว่าแล้วนะครับผม เอ่อ แล้วก็ยิงแซงแล้วนะครับ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์แซงไป สี่สาม แล้วนะครับ จากตัวกองฮาซานนั่นเองนะครับ น้องชายของ เอเดนฮาซานนั่นเองนะครับผม แล้วก็ได้ลูกที่ห้าแล้วนะครับ จากมูโคโค่นั่นเองนะครับ แต่ลูกที่ผมพยายามปั้นมาตลอดนะครับผม ก็ได้แผงฤทธิ์แล้วนะครับผม โอเค เราน่าจะชนะได้นะครับ เกมนี้พลิกนรกสุดๆเลยนะครับผม เกมนี้ แล้วก็บุกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม แล้วก็ได้อีกแล้วนะครับ เป็นหกลูกเลยนะครับผม โมโคโค่ ยิง ลูกที่หกให้ Borussia Dortmund ออกนำ ไบเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นไปได้หกประตูต่อสาม แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้เลยนะครับผม สุดยอดมากจริงๆนะครับ ส่วน Man of the Match ก็เป็นเออร์ลิง บาวฮาแลนด์นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ